เอาเฒ่า นี่กาแฟ แก้เมื่อย บำรุงร่างกาย ฮักเจ้าเด้นี่ ก็ว่าเป็นโจกโลกฟ้านี่ มันข้อยฮักเจ้าคักอีหลีนั่นล่ะ เจ้าคือสิบ่คิดไว้นอกใจดอกเนาะ
มีคนฝากศิลามาให้ เพิ่นว่ามาแต่เมืองนอกพะนะ
ผู้ใดล่ะ
บ่รู้แล้ว ย่างมาว่าหั่น มันว่าฝากไปให้พ่อแน่พะนะ
ผู้ใดฝากมาให้เจ้า
โอ้ย ข้อยสิฮู้ดื้อ ข้อยก็อยู่กับเจ้าแหม
ผู้งามบ่
งาม งาม
ขาวบ่
ขาวอยู่ เพิ่นว่า ซิมเบิ่งนี่กันเด้อ แน่เด้อ แซ่บบ่แซ่บโทรไปบอกเพิ่นแน่เด้อพะนะ
เอาซิมให้เขาเถอะเนี่ย หำ ไปหาอักมีตาเหิงนะ ไปคุยกันตาเหิงกับผู้ใด
ไผสิฮู้
ตาตอนใด มึงกันน่ะ กูสิซิมมึงกันน่ะ
สิฮู้นำติหยังอะ
หืม งามบ่
บ่แม่นลูกซื้อมาดื้อ
งาม
บ่แม่นลูกซื้อมาติ
มันสิซื้อมาแต่ไส มึงกันน่ะ กูสิซิมมึงกันน่ะ มันสิแซ่บบ่ ป๊าด คือแดงอ่อนต้นแท้ หวาน
อีพ่อเป็นหยัง
ฮะ
อีพ่อเป็นหยัง
ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่ซั่นดอก
แซ่บบ่ ฮะ สูนี่เนาะ คือสิฮักกันเนาะ
เอา
มึงกันน่ะ โทรศัพท์มาเนี่ย เอาโทรศัพท์มาเนี่ย โทรศัพท์มาเนี่ย กูคิดว่าต้องติดต่อกันแท้ๆล่ะ เบอร์นี่ก็เบอร์แม่ เบอร์นี่ก็เบอร์พี่สาว เบอร์นี่ก็เบอร์เมีย เพิ่นนี่แม่นไผ เพิ่นนี่แม่นไผ เพิ่นนี่แม่นเบอร์ผู้ใด
บ่มี
หืม บ่มีจะได้เบอร์เพิ่นมึงเด้อ
บ่แม่นชื่อข่อยเด้อ
ชื่อข่อยห้ามหยังเพิ่นมานี่แม่ มึงกันน่ะ หืม ฮัลโหล บักศิลาที่ฝากมาให้น่ะ บ่แซ่บ บ่แซ่บเด้อ มื้อหน้าบ่ต้องฝากมาอีกเด้อ บ่ต้องฝากมาอีก ผัวกูน่ะกูเลี้ยงได้อยู่ ลูกกูกูก็เลี้ยงได้ บ่ต้องฝากมาเด้อ อันเพิ่นเพิ่นเนี่ย โอ้ย กูก็ว่ามันสิใส่เบอร์อีหยังบัดได้ว่าเพิ่นพะนะ เฮ้ย ชื่อนี่มา ผู้สาวมันชื่อเพิ่นติ หือ บ่ต้องฝากมาเด้อ มื้อหน้ามื้อไหนบ่ต้องฝากมาเด้อ กูเลี้ยงได้เด้ผัวกูอะ หือ บ่ต้องฝากมาอีก เฮ้ย บักหมอเอ้ย แค่นี้นะ บ่ต้องโทรมาอีกเด้อ ว่าแล้ว เพิ่นพะนะ ปาดโธ่ เพิ่นใด ผู้งามบ่อ้าย
งาม
งาม สิได้กินบักศิลาแล้วเนาะบัดเนี้ย เฮ้ย
ขาวบักคักเลย
สิแตกหัวมันดอก หือ มึงหยัง แตกหัวมันดอก บอกเขาแล้วมันจะไม่ได้นี่เป็นแค่ของเด้อ ฮะ บ่ต้องกิน จิ้มเนี่ย ป้าท้วง ข้อยเลี้ยงเจ้าได้อยู่ บ่ต้องไปหาผู้นั้นผู้นี้มากิน บ่ กินเด็ก บ่ต้องเอามานะ มื้อหลัง บักนี่คือกัน คันเขาฝากมา หรือถิ่มเข้าป่าโลด
เออ
อันนี้คือกัน เพิ่นมานี่แม่ ใจบ่ฮู้เด้อ มื้อหลัง มื้อหลังอะ
หยัง ถือมาหยัง
เอ้า เพิ่นบอกเอามาให้เนาะ ก็เอามาตั๊ว
เจ้าเล่ห์นักมึง สิแจกดอก
กินดอก กินโลด ฟาดเข้าป่าพุ้น เออ คัก